พี่น้อง พี่น้องว่าเห็ดอีหยังครับนี่ แม่นเห็ดอีหยังนี่ มาเกิดอยู่ รอย ต่อระหว่างคอนกรีตกับดินพี่น้อง บางทีดอกบักใหญ่หนึ่งพี่นี่ พี่น้องว่าเห็ดอีหยังนี่กินได้บ่นี่ เบิ่งกำลัง จอขึ้นมาอีกก็มีนี่ ดอกปุจุปิจิอยู่นี่โอ้ยดอกเห็ดอีหยังพี่น้องว่า พี่น้องว่าเห็ดอะไรครับนี่กินได้บ่เป็นเห็ดผีเบื่อหรือเห็ดอีหยัง มีอยู่จุ่มเดียวนี่ได้พี่น้องมีอยู่จุ่มเดียวนี่ อยู่หลังบ้านผมแม่พี่น้องอยู่หลังบ้านผม ก็แน่ใจว่าเป็นเห็ดอะไรครับพี่น้อง ใครรู้ ทักมาบอกด้วยนะครับคอมเมนต์มาบอกด้วยว่านี่คือเห็ดอะไรครับผม พี่น้องว่าเห็ดหยังน้อนี่เนาะกินได้บ่เนาะหรือเป็นเห็ดผีเบื่อ แต่ว่า บ่กล้ากินดอกทั้งทั้งนี้บ่กล้ากินดอก เพราะว่าบ่เคยเห็นไหม <coughs> ไม่แน่ใจว่าเป็นเห็ดอะไรเนาะ เดี๋ยวจังสิเอาไปให้ ป้าเพิ่นเบิ่งมื้ออื่นเช้าว่านี่คือเห็ดอะไรเนาะพี่น้องเนาะ กินซุบซี่ซุบหาก็ เบื่อเป็นได้เนาะพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้ก็เอา เห็ดแปลกๆมาฝากพี่ตอนน้องครับผม ถ่ายไป ทัวร์เนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเทรนด์ในการหาเห็ดอยู่แล้ว พอดีเห็ดมาเกิดอยู่หลังบ้านผมพอดีก็เลยถือโอกาสถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับที่แวะรับชมครับผมขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ